เป็นของฝากจากพี่อำนาจนะคะจากโคราชสิพากันผัดไทยค่ะ ผัดหมี่โคราช ผัดไทย ของฝากกับน้องวลินค่ะแล้วนี้น้องวลินกำลังเตรียมเครื่องนะคะ
เจียวไข่ไปปัดให้น่ะ
เจียวไข่ก่อนจ้ะตอนนี้เฮ็ดไข่ก่อน ลงเลยใส่สามสิใส่ไข่พร้อมนะคะแซ่บ
วันนี้เอาเจียวไข่แล้วห่อเอาน้ำมาใส่เอาตักไข่ออกก่อนปะ
เอาแม่น เดี๋ยวเอาตักไข่ก่อน
เตรียมน้ำให้แน่แล้วก็ถ้าจะมา
อันนี้เป็นน้ำปรุงนะคะที่มากับซองนี่น้ำปรุงเนาะค่ะปรุงผัดไทยที่เพิ่นเตรียมมาให้อยู่ในซองแล้วเรียบร้อยนะเดี๋ยวน้ำเดือดก่อนเดือดก่อนมาถือให้นี่คนมาตัดอยู่มาคนก่อน
เติมด้วยน้ำเปล่าเนาะ
เติมด้วยน้ำเปล่าค่ะเฮ็ดประมาณ3ห่อก็สิประมาณใส่เข้าไป2แก้วเพิ่มเพราะว่าหมี่เขามันเป็นหมี่แห้งไม่ใช่หมี่สดหมี่แห้งอ่านวิธีทำในซองของเพิ่นแล้วก็เฮ็ดกับพร้อมกับน้องวลินเฮ็ดกินแซ่บๆนะคะขอบคุณหลายๆค่ะขอบคุณพี่อำนาจหลายๆน้ำเดือดแล้วเขาก็เอาหมี่ลงผัดเนาะเดี๋ยวรอให้น้ำเดือด
ลงเลยปะ
จ้าน้ำเดือดแล้วค่ะเส้นหมี่อ่ะเอาเส้นหมี่ลงไปเลยค่ะ
อือหือ
ผัดเป็นเส้นเหนียวนุ่มหอม
กินคล้ายๆน้ำพริกเผานะเนาะ
หอมเขาสิมีเครื่องปรุงแล้วเรียบร้อยใส่ตำเครื่องปรุงสูตรของเพิ่นเรียบร้อยปรุงเสร็จเรียบร้อยค่ะเส้นอ่อนนุ่มดีดีเหนียวดีค่ะหอม
แม่น เส้นเหนียวนุ่มดีค่ะ
จ้ะเอาไข่ขึ้นมาโรยเลยคลุกเลยทีนี้ไข่ที่ผัดเตรียมไว้แหน่น้องวลินสายอีสานนะคะเฮ็ดสู่กินขอบคุณหลายๆค่ะ
ถั่วงอกมาเลยสวยๆ
ถั่วงอกใส่เนาะค่ะเนาะนี่แซ่บๆค่ะเสร็จสรรพเรียบร้อยค่ะหน้าตาเป็นตาแซ่บตาแซ่บจะได้พากันลองชิมกับน้องวลินเนาะค่ะแซ่บๆน้องวลินว้าวตักใส่เลยเอาตักใส่เลย
เอามาเฮ็ดหยังของข่อย
หอมเส้นเหนียวนุ่มดีๆจ้ะ
ค่ะ
ก็สิปรุงตามใจชอบเนาะก็สิเป็นพวกผักพวกหยังต่างๆเนาะค่ะผักเคียง
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็สิเป็นพริกป่น
งอกงอกโรยกัน
จ้าแม่นพริกป่นถั่วงอก เดี๋ยวปรุงครับจากพี่อำนาจจากโคราชค่ะกับพี่พร้อมกับน้องวลินอ่ะปรุงเลยเครื่องปรุงก็สิมีเนาะค่ะตามใจชอบ มะนาวเปรี้ยว เฮ็ดกินแซ่บๆง่ายๆของฝากจากแฟนคลับน้องวลินว่าขอบคุณหลายๆค่ะ
จ้ะขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ
จ้า
ผัดไทย
งาน
สีสันสวยงามแต่รสชาติก็ คือสิแซ่บเลิศเลิศอยู่ดอกค่ะเพราะว่าหอมซะเหลือเกิน
แซ่บ อ่อน ค่ะ
เจ๊มีหมาไปบุญน่ะ
อันนัดพี่หมีหรือยัง
อืม นั่นแล้ว
เป้นัดกันแล้วเนาะค่ะเนาะ ของฝากให้พี่พร้อมน้ำค่ะพี่พร้อมไปผัดกินกับส้มตำ มันเป็นไส้ ชีสป่ะเนาะ
แม่น
ไส้ชีส เฮามักอันนั้น
ผัดไทยกับหอมนี่เข้ากันเนาะ
แม่นเฮามักอันนั้นเฮาบ่ที่บ่มีนะหัวปี
อืม
เออเนาะ
แม่นหัวปีเฮาบ่มี เดี๋ยวเพิ่มความเปรี้ยวนิดนึง เคยพากันไปเอาตีปลารสบางนะ
บ่ได้ไป
เคยไป
เป้
ไปตั้งแต่มันบ่หอยที่หือเขา
เคยไปเอาสวิงไปคุบปลามันไปกับหัวมันงมซาว
อืม
แม่นว่า
แต่ว่าน้ำแห้งแล้วโอ้เป็นตาสะอ่อน
บ้านกูคนเขาไปเอาไหม
หือ
แล้วเขาไหม
เข้าไปตากกัน
แล้วเขาไหมบ้านกูคน
อืม
ยายเต้าไปผู้เดียวมื้อแรกอะ มื้อลุ้นมาแตกบ้านไปเลยเพิ่นได้ผู้ละของละของ
เผ็ดบ่พอเดี๋ยวไปเอาพริกมาเพิ่มกัน น้องวลินว่าเผ็ดพอดีแล้วใช่ไหม
เจ๊มีหมาไปบุญน่ะเนาะ
ยังไม่รู้เลยแต่ขอบัตรทันโทร พี่รบกวนโทรศัพท์ออกมานำหน่อยเด้อ
เดี๋ยวระวังให้นี่ละ
บอกเขาจะโทรหาพี่หมี
อ๋อ ต้องถามพี่มีเปีย
จ้า
ว่า พร้อมหรือยังใช่ไหม
ได้ ทีมเวิร์กสาวสาวสาวพร้อมหรือยัง
เด้
เน่พี่หมีมาพอดี
<laughs> ไม่ได้โทร
พี่หมี
มากินผัดไทยพี่หมี
เราเห็นทางยุ่มเนาะ
เห็น
เห็น
โอ้เลย
ไม่ได้โทรเนี่ย
แม่ทุกอย่างแซ่บๆมาค่ะมาแซ่บน้ำกัน
เข้าใจรูปเป็นนกลู่เนาะ
<laughs> นั่งเว่าหากันอยู่
พี่หมีมาพี่เด้อ เอา <laughs> โหดร้ายจริงๆทำไมถึงยิงนักหนา
บ่ บ่สนานี่
เขาบอกเคยไปส่งหรือเปล่า
ตรงไหน
ส่งบ่ส่งจานเนาะบ้านเรา
ออกไปตลาดมาแล้วจ้ะ
บ่แล้ว
อืม
แล้วสิไปจังไหนก็ยังว่าเขาสิถอยไปส่ง
เอาเพื่อนช่วงกันน่ะ
แม่มืออื่นเดี๋ยวก็ได้ดอก
อะไรอย่างอื่น
ซ้ำบ่ได้เบิกมั้ย
อ๋อ
โหเพื่อนนะ
เออ น้ำไปพุ่นเนาะกูเสียพุ่นเนาะ
ต้องว่าน้ำไหล
ว่าเขารอฟังเนาะหมองได้บ่ไหลเนาะ หวยเต้ากุนแห่น้อยมีหมองไหนเพียงเขาอ่ะ ยังผ่านมาแล้ว <laughs> กินมึงดูเนี่ย
เพิ่งขึ้นไปอีกนี้
ปีนั้นไปเอากับยายป้อมน้องเทิงๆนึกออก
เพราะบ่ได้
เดี๋ยว
ไป
ถ้าบ้านมันมาเอาเขานั่งอยู่บ้านที่เด็ก
สิไปน้ำบ่ที่เนี่ย
ที่เขาว่ามันยกสะดุ้ง
บ้านกุดคนนะ เดี๋ยวลัดคือว่าเพิ่นได้แท้
กันนั่นละ เขาได้อยู่เราก็ว่าได้หลายอยู่เมื่อย้ายนั้นได้ประโยชน์กันตั้งหลายท่าน
นั่นดัวเพิ่นมากวาดเอาติกปลาลุดอะ มันต้องป่านนี้มันโดนป่านนี้แล้วมันต้องขึ้นมาแล้วยายหมีตะกุดแห่ ว่ากุดแห่ยายหวานมันยังขึ้นมาเนาะ เอากินน้ำกันน่ะ
เพิ่นมาเฮ็ดจังไดเอา
มันเป็นยังเพื่อน
ยำ
เดี๋ยว
ผู้ใดผัดเนี่ย ถามหาคน
หึ
ผู้ใดเป็นผู้ผัด
หนู
มันก็ไม่ กูกับผัด
กินยังกันนะ
มาม่ามาหาห่อแล้ว
ไม่ได้กิน
ปุ่น
แซ่บอ่ะ เอากิน
ว่ามันเจ้ามาได้เพิ่นแล้ว
ไม่ไป
บ่มีผู้เฝ้าให้ที่เขาจะเอาถ้วย
ไปก็ได้บ่ไปก็ได้
ฮะ
อื่นเขาไปออกก็ได้
แม่นมื้อแลงไปก็ได้แล้วจัด ATM ไหมกดยามคืนก็ได้เนาะ ด้วย
ผัดเครื่องหรือผัดเอาเองนี่ ผัดอันถุงเครื่องแต่
เอา แม่น
กูลองผัดถุงบ่เครื่อง
เอา
เอาพริกป่นใส่น้ำมะขาม
ก็แบบว่ามันมีสำเร็จมาแล้วเนาะ
เอาผัดอันแห้งบ่
พ่อผัดเส้นหมี่ในกระทะหรือ ผัดเส้นหมี่ในกระทะ
ผัดหมี่ล่ะที่เราบอกแล้ว
ผัดไทยเออผัดไทย
อืม ผัดให้กินน้ำเด้อสาวอีสานบ้านทุ่งซะมื้อนั้นนะ ให้กินน้ำเด้อมีสาวอีสานบ้านทุ่ง
แม่นปะ
ภาษาว่า
แซ่บแซ่บแซ่บ
แซ่บค่ะ
แซ่บเด้อนะเอ้ย
เขาบอกเคยไปส่งหรือเปล่า
ตรงไหน
ส่งบ่ส่งจานเนาะบ้านเรา
ออกไปตลาดมาแล้วจ้ะ
บ่แล้ว
อืม
แล้วสิไปจังไหนก็ยังว่าเขาสิถอยไปส่ง
เอาเพื่อนช่วงกันน่ะ
แม่มืออื่นเดี๋ยวก็ได้ดอก
อะไรอย่างอื่น
ซ้ำบ่ได้เบิกมั้ย
อ๋อ
โหเพื่อนนะ
เออ น้ำไปพุ่นเนาะกูเสียพุ่นเนาะ
ต้องว่าน้ำไหล
ว่าเขารอฟังเนาะหมองได้บ่ไหลเนาะ หวยเต้ากุนแห่น้อยมีหมองไหนเพียงเขาอ่ะ ยังผ่านมาแล้ว กินมึงดูเนี่ย
เทิงขึ้นไปอีก
ปีนั้นไปเอากับยายความน้องเทิงๆเนื้อเขา
เขาว่าบ่ได้
เนี่ย
ไป
แต่บ้านมันมาเอาเขาอยู่ตั้งอยู่บ้านที่เด็ก
สิไปน้ำบ่ที่เนี่ย
ที่เขาว่ามายกสะดุ้ง
บ้านกุดคนนะ เดี๋ยวลัดคือว่าเพิ่นได้แท้
กันนั่นละ เขาได้อยู่เราก็ว่าได้หลายอยู่มื้อนั้นยายนั้นได้ประโยชน์ตั้งหลาย
นั่นดัวเพิ่นมากวาดเอาติดปลาลุดอะ มันต้องป่านนี้มันโดนป่านนี้แล้วมันต้องขึ้นมาแล้วยายหมีตะกุดแห่ ว่ากุดแห่ยายหวานมันยังขึ้นมาเนาะ เอากินน้ำกันนะ
เพิ่นมาเฮ็ดจั่งใดเอา
มันยังเพื่อน
ยำ
เนี่ย
ผู้ใดผัดเนี่ย ถามหาคน
หึ
ผู้ใดเป็นผู้ผัด
หนู
มันขึ้นกูกับผัด
กินนั่นก็นะ
มาม่ามาหาห่อแล้ว
ไม่ได้กิน
ปุ่น
แซ่บอ่ะ เอากิน
บ้านเจ้ามาแต่พุ่นแล้ว
ไม่ได้ไป
บ่มีผู้เฝ้าให้ที่เขาจะช่วย
ไปก็ได้บ่ไปก็ได้
ฮะ
ลืมเข้าไปออกไปแล้ว
แม่นมื้อแลงไปก็ได้แล้วจัด ATM ไหมกดยามคืนก็ได้แล้ว
เนาะ
ด้วย
ผัดเครื่องหรือผัดเอาเองนี่ ผัดอันถุงเครื่องแต่
เอา แม่น
กูลองผัดถุงบ่เครื่อง
เอา
เอาพริกป่นใส่น้ำมะขาม
ก็แบบว่ามันมีสำเร็จมาแล้วเนาะ
เอาผัดอันแห้งบ่
อันพ่อผัดเส้นหมี่ในกระทะเด้อ ผัดเส้นหมี่ในกระทะ
ผัดหมี่ล่ะที่เราบอกแล้ว
ผัดไทยเออผัดไทย
ผัดให้กินน้ำเด้อสาวอีสานบ้านทุ่งซะมื้อนั้นนะ ให้กินน้ำเด้อมีสาวอีสานบ้านทุ่ง
แม่นบ่
ป้าตาว่า
ไม่พอเจ้
แซ่บแซ่บแซ่บ
แซ่บค่ะ
แซ่บเด้อนะเอ้ยเนาะยายมีทันเฮ็ดกินบ่
เฮ็ดแล้ว
แม่นว่าเว้ยพี่มีเฮ็ดกินแล้วนะคะ
อันนี้เติมพริกอีกเด้
เพิ่มพริกเออพี่ครับ
เขาเผ็ดเด้อ
เรามาป้อนกู
บ่เผ็ด
ก็รักน้อง
บ่
กูแล้วเอาปลาใส่
เพราะว่าไป ตรวจ
แซ่บ
มา
สภาพรถอยู่
เบิ่งกลัวปลาใส่ถุงอยู่หน้ารถน่ะ
จะมาต่อทะเบียน
แซ่บพี่พร้อมกับเบิดเลยค่ะเรียบร้อย
ไม่ต้องเกรงใจกินคำใหญ่ๆนะคะ
อืม
แซ่บค่ะ
แซ่บ